เธอคือขุ่นแม่ ขุ่นแม่หุ่นแอนดรอย ใครมายุ่งมารังแกลูกคุณแม่ ตายสถานเดียว คอยนั่งยาวเด้อ อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนสำหรับวันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Raised by Wolves อีแม่แอนดรอยขาโหดรักลูกทะลุจักรวาลโอ้โหเรื่องมันจะสุดยอดขนาดไหนครับที่แน่ๆครับตัวผู้กำกับก็คือลิดลีย์สกอตและลิดลีย์สกอตก็คือผู้ที่ให้กำเนิดเรื่องเอเลี่ยนโอ้โหนานๆดีครับผู้กำกับคนนี้จะมาทำซีรีส์ให้เราดูสักเรื่องครับดังนั้นเราต้องหยิบขึ้นมาพูดแล้วล่ะครับเรื่องนี้พลาดไม่ได้ตอนนี้มีเพียงซีซั่นเดียวนะครับก็คือซีซั่นหนึ่งไปก่อนซีซั่นสองก็รอชมกันต่อไปครับเดี๋ยวเราจะตามไปดูนะครับว่าคุณแม่นี่โหดขนาดไหนและรักลูกขนาดไหนครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปชมกันเลย
I want my children to be safe.
เปิดเรื่องมาก็จะพูดถึงดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ครับซึ่งดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เนี่ยมันมีอยู่จริงๆนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าสภาพอากาศและอุณหภูมิของดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เนี่ยจะคล้ายคลึงกับโลกมนุษย์ของเราและมนุษย์ก็จะสามารถอาศัยอยู่ในดาวดวงนี้ได้ด้วย ต่อมาครับก็มียานลำหนึ่งตกลงมาในดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ครับในยานก็มี Father กับ Mother ครับคุณพ่อและคุณแม่เขาทั้งคู่เนี่ยเป็นหุ่นแอนดรอยนะครับเมื่อมาถึงดาวพวกเขาก็รีบขนข้าวของครับแล้วก็รีบกระโดดออกมานอกยานครับคุณแม่นี่เกือบตกลงไปในหลุมขนาดใหญ่ครับแต่โชคดีคุณพ่อนั้นช่วยเอาไว้ได้ทัน ต่อจากนั้นพวกเขาทั้งคู่ก็เดินทางมาเรื่อยๆครับจนมาเจอที่เหมาะๆพวกเขาก็เลยมาตั้งแคมป์อยู่ที่นี่ครับและพวกเขาก็ได้ดำเนินภารกิจของพวกเขาต่อก็คือการมีลูกมีลูกนี่ก็คือไม่ได้สวีวีวีเหมือนคนนะครับก็คือมีลูกสไตล์ Android นี่แหละครับก็มีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรสายยางนะครับมาระโยงระยางต่อออกมาจากท้องของคุณแม่ครับโอ้เหลือเชื่อจริงๆ เก้าเดือนต่อมาครับคุณแม่ก็พร้อมที่จะให้กำเนิดลูกๆครับคุณพ่อก็เป็นคนมาทำคลอดด้วยตัวเองเขาก็เอาเด็กขึ้นมาจากของเหลวใสๆครับเอาเด็กๆเนี่ยมาเลี้ยงทีละคนทีละคนครับผมจนเด็กคนสุดท้ายเด็กคนนี้มีปัญหาครับคือเขาไม่หายใจแล้วเด็กคนนี้ตายไปแล้วครับคุณพ่อก็เลยบอกคุณแม่ว่าเราจะต้องเอาเด็กคนนี้ไปกำจัดทิ้งเสียไม่งั้นจะส่งผลต่อการเจริญเติบโตของเด็กคนอื่นๆแต่คุณแม่เธอไม่ยอมครับเธอบอกว่าลองเอามาให้ฉันลองรักษาลูกดูซิ ลองให้ฉันเอาเด็กคนนี้มากอดดู หลังจากนั้นล่ะครับ ปาฏิหาริย์ของความเป็นแม่ก็เกิดขึ้นครับ เด็กคนนี้กลับมีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง คุณพ่อและคุณแม่ก็เลยตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่าแคมเปียน ตามชื่อของผู้ที่สร้างหุ่นแอนดรอยขึ้นมา หลังจากนั้นอีกสี่ปีครับ เด็กๆก็โตขึ้น คุณพ่อและคุณแม่ก็เฝ้าสอนให้ความรู้กับเด็กๆครับ ว่าจะมีชีวิตรอดอยู่ในดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ได้ยังไง แต่หลังจากนั้นครับ เรื่องร้ายๆก็เริ่มตามมา เด็กๆเริ่มทยอยตายกันไปทีละคนครับ เด็กคนหนึ่งตกลงไปในหลุมที่ยานตกลงมาครับ ส่วนเด็กที่เหลือนี่เริ่มทยอยป่วยครับ เพราะว่าสภาพอากาศของดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เนี่ยมันโหดร้ายมากๆ น่าสงสารเด็กๆทุกคนเลยครับ และเวลาก็ผ่านไป สิบสอง ปีครับ จากเด็กหกคนเหลือเด็กอยู่เพียงแค่สองคนครับ ก็คือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งกับแคมเปียน และแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ครับ ก็เริ่มป่วยลงครับ เธอก็ไอกระสอบกระแสไปเรื่อยๆครับ จนสุดท้ายเธอก็ตายครับ เหลือแต่เพียงแคมเปียนอยู่เพียงคนเดียว และในคืนวันหนึ่งคุณพ่อก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับ เขาก็เห็นยานลำหนึ่งบินเข้ามาในดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เขาก็เลยเดินเข้าไปคุยกับคุณแม่ครับ ก็บอกคุณแม่ว่าหากปล่อยไว้แบบเนี้ยแคมเปียนจะต้องไม่รอดแน่ๆเลย เพราะแคมเปียนจะต้องมีมนุษย์คนอื่นคอยอยู่ช่วยเหลือเขา เขาถึงจะรอด และพวกเราทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นเพียงแค่หุ่นแอนดรอยเท่านั้น สักวันหนึ่งพวกเราก็ต้องตาย แต่คุณแม่เธอก็ไม่ยอมครับ เธอจะเลี้ยงแคมเปียนด้วยตัวของเธอเอง และคุณพ่อก็เลยตัดสินใจครับ จะลงไปติดต่อสื่อสารกับยานที่อยู่ข้างบน พอคุณแม่เธอรู้เท่านั้นแหละครับ ก็เข้ามาด่าคุณพ่อนะครับ และเธอก็โมโหคุณพ่ออย่างมากๆ จับคุณพ่อขึ้น แล้วก็ฟาดเขาลงไปในเขี้ยวของกระดูกงูโบราณครับ จนสุดท้ายคุณพ่อก็ตาย แต่จนแล้วจนรอดครับ แคมเปียนนี่แหละครับ ก็เป็นคนไปเปิดระบบติดต่อสื่อสารด้วยตัวของเขาเอง พอหลังจากนั้นครับ คุณแม่ก็รู้ว่าแคมเปียนเนี่ยไปแอบเปิดระบบติดต่อสื่อสารครับ เธอก็โกรธแคมเปียนมากๆเลย และเหมือนระบบร่างกายภายในของเธอครับ ก็เริ่มแปรปรวนครับ เธอก็เริ่มทำอะไรเพี้ยนๆครับ จนสุดท้ายเธอก็ล้มลงนอนตายไปครับ แคมเปียนพอเห็นแม่ในสภาพนั้นครับ เขานี่รักแม่ของเขามากๆครับ เอาผ้าห่มมาห่มนอนอยู่กับแม่ท่ามกลางหิมะที่หนาวเย็นครับ น่าสงสารจริงๆครับ แม่ลูกแอนดรอยคู่นี้
This is Lander three. We've got the coordinates as well.
คราวนี้คุณแม่ก็ฟื้นขึ้นมาครับมนุษย์ก็เริ่มมากันแล้วครับมาด้วยกันสี่คนนำโดยไอ้มาคัตเนี่ยแหละครับไอ้เขายาวเนี่ยคุณแม่ก็คุยกับพวกเขาดีครับก็เชิญพวกเขาเนี่ยเข้ามาทานอาหารอยู่ในบ้านพอลับหลังเท่านั้นแหละครับไอ้มาคัตเนี่ยก็มาคุยกับแคมเปียนครับบอกกับแคมเปียนว่าแคมเปียนรู้หรือเปล่าว่าแม่ของนายเป็น android นายจะปล่อยให้พวก android เลี้ยงนายไม่ได้นะไปอยู่กับพวกเรามนุษย์ดีกว่าเรานะยังมีเด็กอีกหลายคนมีมนุษย์อีกหลายคนนะ พอหลังจากนั้นครับแคมเปียนเขาไม่ยอมไอ้มาคัสนี่ก็เลยจะทำการลักพาตัวไอ้แคมเปียนไปครับพอคุณแม่รู้เท่านั้นแหละครับเธอก็โกรธมากๆครับจัดการไอ้ทหารคนหนึ่งที่มาครับโอ้โหเธอนี่เก่งมากๆพวกคนที่เหลือนี่พยายามวิ่งเข้ามาครับคุณแม่นี่ปล่อยพลังลมปากอุลตราโซนิกครับโอ้โหใส่พวกคนเนี่ยผมร่างกายนี่แหลกเละตายไปเลยครับไอ้มาคัสนี่ก็วิ่งหางจุดตูดไปเลยครับคุณแม่เธอเดินเข้ามาช้าๆครับแล้วเธอก็กลายร่างเป็น Necromancer ครับโอ้โหเป็นร่างโจมตีของพวก android ครับแล้วก็บินตามไอ้มาคัสไปไอ้มาคัสนี่ก็พยายามจะสตาร์ทยานบินหนีครับคุณแม่นี่ก็มาดักอยู่หน้ายานครับเธอเนี่ยมีพลังงานอะไรพิเศษบางอย่างครับสามารถควบคุมยานไม่ให้สตาร์ทออกไปได้ครับคุณแม่พอเข้ามาในยานได้ครับก็กระชากไอ้มาคัสนี่ลอยออกไปนอกยานครับแล้วเธอก็ขับยานบินขึ้นไปในอวกาศ ต่อจากนั้นครับคุณแม่ก็ปลอมตัวเป็นมาคัสแล้วก็สามารถเล็ดลอดเข้ามาในยานลำนี้ได้พอมาถึงเท่านั้นแหละครับเธอก็ปล่อยพลังลมปากอุลตราโซนิกของเธอครับใส่ผู้คนที่ขวางหน้าใครขวางเธอเนี่ยกลายไปเป็นน้ำแดงเฮลบูบอยเลยนะครับโอ้โหคุณแม่นี่โคตรโหดเลยครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็มาควบคุมยานลำนี้ให้ตกลงไปกระแทกกับดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี เธอก็เดินต่อมาเรื่อยๆครับจนมาเจอห้องหนึ่งที่เต็มไปด้วยเด็กๆส่วนด้านนอกครับมาคัสเนี่ยก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าครับเขาก็พบยานของเขาตกลงมากระแทกกับดาวแคปเลอร์ ยี่สิบสอง บี ครับจนระเบิดดังตูมเลยครับผมเดาเอาว่ามาคัสเนี่ยน่าจะเป็นศัตรูคู่ปรับกับคุณแม่นี่แหละครับหลังจากนั้นคุณแม่ก็ขับยานลำเล็กมาจอดลงตรงหน้าของแคมเปียนครับ พอประตูยานเปิดออกมาครับคุณแม่เธอไม่ได้มาเพียงคนเดียวครับเธอยังพาเด็กๆมาด้วยอีกห้าคนตามจำนวนเด็กๆที่ตายไปแล้วครับหลังจากนี้ล่ะครับคุณแม่เธอจะเลี้ยงเด็กๆพวกนี้ยังไงและจะเหลือเด็กๆที่มีชีวิตรอดเนี่ยเหลืออีกกี่คนจบแล้วครับตอนที่หนึ่ง อ๋อก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับตอนที่หนึ่งของเรื่อง Raised by Wolves โอ้ยแม่แอนดรอยขาโหด เธอโหดจริงๆครับผม ผมคิดว่าตอนต่อไปเนี่ยมนุษย์คงมากันอีกเพียบเลยครับ มาก่อกวนคุณแม่ และเด็กๆเนี่ยจะรอดชีวิตกันอีกกี่คนครับ แล้วก็แคมเปียนเนี่ยจะอยู่ไปถึงตอนไหนครับผม แต่ผมคิดว่าแคมเปียนน่าจะอยู่ยาวนะครับ เพราะว่าหน้าตาเขาหล่อดีครับผม ส่วนวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนวิ